หายใจเข้าไปนึกในใจพยัคโคจะหายใจออกก็พยัคโคจะ เข้าให้ลึกออกให้สุด ตั้งใจมาสักแล้วอยากให้เกิดพุทธคุณให้ครบ จึงต้องทำ นี้ก่อนอย่าเพิ่งนึกอย่างอื่น พยัคโคจะไว้ พนมมือปลุกเสือ เอาหมอนออก หายใจเข้าไปลึกๆนะ พยัคฆ์โคจะ ในใจลึกๆเข้าให้ลึก พยัคฆ์โคจะแล้วก็หายใจสูดเข้าไป หายใจออกก็พยัคฆ์โคจะ คำนี้จะช่วยเสริมเพิ่มให้ เกี่ยวกับเรื่องของพุทธคุณหรือจะสวดมนต์อัดยักษ์ให้นะเอาทำหลับตาไว้เกิดอาการใดขึ้นห้ามลืมตาเด็ดขาด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาพญาเสือมาเชิญ พยัคฆ์โคจะ หายใจเข้าให้เต็มปอดเลย สูดเข้าไปสูดรับคาถาเข้าไป สูดรับของเข้าไป แล้วก็หายใจออกให้ไวหายใจเข้าให้ไวหายใจออกให้ไวเกิดอาการอะไรขึ้นให้มันลืมตาเลยเอาเสือเข้ามาเชิญเอหิให้มีกายธาตุอาการ32อัตถิมัสมิกายเยเกสารุมานาคาตันตตาโจมาสนาหารุอัตถิจิมิจังวกังหาระเรห้ามลืมตาเด็ดขาด พยัคฆ์โคจะไว้ พยัคฆ์โคจะ พยัคฆ์โคจะพยัคฆ์โคจะพยัคฆ์โคจะอย่างนี้ไหมสังเกตดูกสง มาสมิงกายเยเกสารุมานาคาตันตาโจมาสนาหารุอัตถิจิมิจังเอาเชิญเสือพญาเสือลงมาให้มีกายธาตุอาการในสองให้มีฤทธิ์มีเดชอาหังกายอิติ มาอุ ยังเรสิวรยิโนตีในกรณีชตานิอุดโนบวีนโมตเยสโนโมบุโตงานมีให้มีกายธาตุอาการสองให้มีกรงเล็กให้มีเกลียวเล็บ ให้มีแขนขาอาการ32เอนโมปตนะโมนะโมนะโมอุดโมนะโมปตนะโมนะโมอุดโมนะโมอิติปิโสภะคะวะ สิทธิ์ข้าพเจ้ามาไหว้แล้วซึ่งด้วยพระพุทธคุณังนมังวัติตวาสิทธิ์ข้าพเจ้ามาไหว้แล้วซึ่งด้วยพระธรรมคุณังสังฆังวัติตวาสิทธิ์ข้าพเจ้ามาไหว้แล้วซึ่งด้วยพระธรรมคุณังสังฆังเอามือจดที่หน้าผาก สิทธิ์ข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งด้วยพระธรรมคุณังสังฆังวัติตวาสิทธิ์ข้าพเจ้ามาไหว้แล้วซึ่งด้วยพระธรรมคุณังสิทธิ์ข้าพเจ้าขอราธนาคุณ บดา มาดากูพระเจ้าจะเอาเสือมานี่มาเอาลงมาลงเข้าล่างมาเข้าอีกเข้าอีกหายใจรับเข้าไปรับพญาเสือโคร่งเจ้าแห่งดงพงไพรอีตากาคารามานาอู รับเข้าไปอีกเกิดอาการใดขึ้นห้ามลืมตาเด็ดขาดนะเอา โอโมตะระวะตะระวะตะระอิติปิโสภะคะวาสิกาพระเจ้าขอเชิญพระสัมมาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาบาบาซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่บาบาขวาขออัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระบายเสด็จมาเป็นนมป่าขออัญเชิญพญานาคราชได้ไม่ใส่สองวานขออัญเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจสีข้าพเจ้าก็ทำการใดๆพูดใดใดผีใด อย่าได้มาเบียดเบียนดีเท้าเข้าอีกเข้าอีกเอาเสือเข้ามาอีกเข้าให้ลึกเข้าให้ลึกสูดให้ลึกรับเอาเสือเข้าไปเอารับเข้าไปอีกให้ร้องแรกแหวกขวัญดังๆเข้าร่างกายนี้แล้วให้ทะโยนทะยานณบัดนี้จับร่างระโกนโยนทะยานณบัดนี้ให้มีเขี้ยวเล็บให้มีกรงเล็บให้มีดวงตาอาดีมันตมิงอาเยเกตาโนมาดากันนาราโจมาสรารุวติติมิจาวกังอาดายยกนังอิโนมะกมิกปะสังนังนังอุตาริยังกริสังปิตังเสมังมุนโบโรตังเสตเมตวะตรังกันกันพยาโคจนมาปะตะ วะพยาโคสสุนปะตะนมาปะตะปะพยาโคสสุน พยาโคจะเอาพญาเสือโคร่งเข้ามาเข้าอีกไม่ต้องขืนร่างกายปล่อยออกมาเอาพญาเสือเข้าอีกเข้าอีกเข้าอีกอาติมาตรงนี้โอ้ มาตามาอุรุปกยังกระสิวราจิโนติกรานิชาตานิอุนาโนมปจิโนมปตยโนมปตุงกามินังมันมามาติมันกะตะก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 ะนังติโนมปตันเอียวันนั้นจะดูจะนอนเทวมเทวตาจะเรียกเทวตามาสิปรุมสุราปฏิวิสุนกัจจิปรุตโนสิริเมสมันดาอยู่ดังเวลาสติแล้วเข้าไปอีกเอาพญาเสือเข้ามาอีกอย่าเข้าครึ่งกลางเข้าให้เต็มองค์เอหิเปิดร่างเปิดบารมีมาเป็นณบารมีพญาเสือพญาโคจะโรนโมปตะเข้าอีกเข้ามาอีกมีลงเล็บ หายใจเข้าไปลึกเร็วๆลึกๆเร็วๆลึกๆเร็วๆเข้าไปโอ้ดูบัวสนเอาเข้ามาแล้วเข้ามาเข้ามาอีก เข้ามาแล้วเข้าให้ได้อาติมาสมิงกามีให้มีกายธาตุการนิ้วสองอาติมาสมิงกาเยเกจารุมานาคาทันตโดจมาสนาดูอติติปิจาวกานาเยกนังโยมกังเบียมปะสังนังนังนังเตยังอริสัมปเจตังมังโบดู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  ลืมตาไว้ห้ามขืนร่างกายโอ้พญาเสือเยอะสองเดิมกันสองเดิมอยู่ดูกันโยมสาวโมโนลึกเร็วลึกเร็วสูดเข้าไปรับอักขระคาถาเข้าไป อาจุรุวะสามจุวะตนมะวะสาวมะมะตามาอุรุปกยังกระเสวราชิโนติกรานิชตานิอุดานมวิ ไว้จับร่างนี้สิ่งใดดีให้เข้ามาสิ่งไม่ดีให้จับร่างนี้ให้กินสิ่งที่ไม่ดีให้ออกมากับร่างนี้ให้มีสิ่งดีๆเอาเปิดโชคเปิดลาภไปทางวัฒนาเปิดเงินทองไหลมาเทมาศัตรู จงมีนาสันติอติกรกยันตังตังตัง พยาเสือกงบรวะสรุมมตาเมารุปกยังกระเสวราชิโนตินิกรานิชตานิอุดานมโมพุทธายโมพุทธงามินังปานังปรมัสสะปฏิมานังอติกเปสุอากโตปัญจปตุงบังทิโมพุทธายวัตนังโอมมุตวะสังฆังสังฆะ เอาอธิษฐานเอานะ อะไรที่ไม่ดีก็อธิษฐานให้มันดีๆ ค่อยๆประกบมือ พนมมือค่อยๆลืมตา